อ้าวสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่ผมในมอนครับวันนี้อยู่กับเกม Ace Racer นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา โปร ได้เงิน วันนี้ผมก็จะมาเล่นคันนี้กันนะครับผม เนี่ยคันที่ เท่อยู่ นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน สวยนี่แหละ นะครับผมจะมาเล่นคันนี้ ซึ่งรถของผมนี้ก็อยู่ที่เลเวล 6 ต่อไปผมก็จะมาเล่นคันนี้กันนะ อีกเวลหนึ่งผมก็จะเวล 6 แล้ว แต่ที่อัพยังไม่มีเฉยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาลงแรงด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเด็ดเปงอีกไหมเพราะว่าอัดคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วแต่ ไม่ได้ เน็ตปริง มา ขอลดเสียงก่อนแล้วกันนะ โอเค โอ้ถ้าเขามีเวล 6เหมือนกัน เฮ้ยรถพ่วง3คันเลยเหรอ <laughs> เสียดายผมกะว่าจะเอารถพุ่งชนมาแต่ไม่เป็นไรคอนเทนต์เราเล่นคันนี้คันเดียว รีวิวคันเดียว นะ ไม่นะ skill ผมหาย <laughs> โอ้ skill ผมหายเมื่อกี้เนี่ย รถเขาทำไมมันแรงอย่างวะฮะ โอ้ทำไมรถเขาแรงจัง เป็นไงล่ะรถสายตรงก็ อะไรนะ มาเล่นสายอ้อมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยรถเขาแรงจริงเว้ย ให้ไอเล่นซะ เล่นยังไงอะ โอ้ไม่นะ ไม่ถึง <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมแพ้ <laughs> โอ้เร็วเปลว8เลยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> กลับมาแล้วครับผมเมื่อกี้ หลุดนะครับผม <laughs> อยู่ดีก็หลุดเฉย มา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาหวานหมูเลยครับผม <laughs> ไม่รู้ว่ารถผมจะแรง ไม่รู้ว่าจะแซงเขาได้ไหมเมื่อกี้นี้ <laughs> เมื่อกี้ผมหลุดเฉยเลย <laughs> มา เอาใหม่ครับ รอบที่สอง ด่านรอบที่สองคือ2 ดาวนะ อ่านไม่ออก <laughs> อ่านด่านไม่ออก ผมมันเก่งอังกฤษครับโทษที ไอ้ที่ผมไม่เปิดเพลงเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะ ผมเคยลองแล้ว ติดลิขสิทธิ์ นะครับผม รถเขาแรงจังวะ อันที่ผมไม่พูดก็คือสมาธิผมตั้งสมาธิอยู่นะครับผม โอ้โดนศัตรูไม่ได้ เฮ้ยรถเขาเก่งยังวะเฮ้ย สู้ไม่ได้เลย โอ้โหรถเขา เร็วจริงว่ะ <laughs> รถเขาเร็วจริงครับผม อยู่ที่5เหมือนเดิมโอ้ ทำไมทีมเราเป็นอย่างนี้วะ -2เลยโห ไม่เกรงใจรถกรอบทองที่หายากขนาดนี้เลยโอ้โห No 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 เก็บไปก่อน ไป โอ้ด่าเดิม นั้นก็ดี โอ้โหเลเวล6ถือว่าดีถือว่าดี ดีตรงไหนวะ <laughs> อันนี้ทีมเขาโอ้โหมีรถกรอบทอง แต่มีคันหนึ่งที่แบบเวล3ไอ้รถจรวด ไม่รู้ว่าเขาจะสู้มันได้หรือเปล่า คลิปที่แล้วผมกล่าวว่าจะอัดคลิป แค่10 นาทีนะ แต่เกมนี้มันสนุกจริง ถึงแพ้จะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ตามนะ โอ้รถไหลรถไหลเมื่อกี้ โอ้ไม่นะ ผมอยู่ที่5เหมือนเดิมอีกแล้ว แซงได้แซงได้ มันต้องแซงได้สิ มันต้องแซงมันต้องแซงให้ได้ มา แซงแล้วอยู่ที่3ตีมาแล้วใช้เลยอยู่ที่5เหมือนเดิม ผมแรงครับ ทำไมมันรถผม เมื่อกี้ผมชนกำแพงโอ้โห ที่3ที่3ยังดี ที่3ยังดีครับผม และทีมเราก็ชนะด้วย ดีใจว่ะเกมแรก อะไรหาไม่ออก รถพี่จีนทำไมแรงจังวะ โอ้บวก6เลย ทีมเราจะชนะหน่อยดิ